กราบสวัสดีพี่ป้านาอาทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับพามาชมรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวครับเพิ่งมาลงเอาวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ Yamaha X-Max สามร้อย นะครับผม อ่าคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้นะครับจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับว่า สามร้อยดอลโลนะครับผมอ่าใครชอบแบบเป็นแนว sport touring ดีกว่าอ่า อ่าเราไปดู detail รอบคันกันเลยนะครับ ชิวสูงนะครับมีชิวเสริมมาให้แล้วนะครับ แล้วกันว่าลมนั้นไม่โดนกระบาลแน่นอนนะฮะ อ่ากระจกมองข้างนะครับผม ชุดสีสวยๆนะครับคันนี้โหลดหน้ามาให้แล้วนะครับผมรับกันว่าขับขี่นั้นจะคล่องกว่าเดิมแน่นอนนะครับอ่าไล่น็อตเลดมาแล้วนะครับแกนล้อเลดสีทองนะครับ ยางหน้าหลังนะครับเป็นของ Pinelli Angel Scooter นะครับผม อ่าสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ อ่าไล่ดู detail รอบคันกันเลยสีแดงครับคันนี้เป็นรถสีแดงนะครับ อ่าดูคอท่อเลดนะครับผมคันนี้ได้ท่อผ่ามานะครับผมแต่ตอนท้ายเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับพร้อมอ่าเป็นรถหมกๆนะครับมีคอกองมาด้วยนะครับคอกองเลดนะครับผม อ่าโช้คหลัง วาย เอส เอส นะครับดอกยางสวยๆนะครับผม อ่าชม detail กันเลยคันนี้นะครับลืมบอกลืมไปอีกอย่างนะครับตัวนี้จะเป็น อ่าตัวข้อไฟท้ายเป็นสี smoke นะครับผม คันนี้นะครับไล่ค่ามาแล้วจากสำนักแต่งเซตไบซานะครับผมอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูรอบกันตอนสตาร์ทกันดีกว่านะครับผม อ่าชุดสีสวยๆนะครับผม อ่าเรามาดูชุดแต่งข้างบนมั่งดีกว่านะครับมือเบรกสองข้างครับแต่งนะครับผม อ่ามีตัวจับโทรศัพท์มาให้แล้วนะครับผมไล่น็อตเลดมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับรถปี สองพันสิบแปด คันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับ อ่าผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวกล้องมันโฟกัสอีกชิบหาย ครับ คันนี้ครับวิ่งมาแล้วนะครับ สามหมื่นสามร้อยยี่สิบแปด กิโลเท่านั้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเพราะต้องกำอีกมือหนึ่งต้องกำสตาร์ทนะครับ ขออนุญาตนะครับ เอา ลืมโอ้โหให้ขาตั้งคู่มาโถ เอาขาตั้งออกลงอยู่ชิบหายกูว่าอยู่ อ่าติดสักทีอ่ะ <laughs> ชิบหาย อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบกันดีกว่านะครับ อ่าให้กูรูมาดูกันดีกว่ารถ ไล่ข้ามมาแล้วเป็นยังไง อ่า traction เปิดอีกกำ อ่า อ่ะปิดให้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมมา จัดไป ดูรอบด้วยดูรอบดูรอบรถ อันนี้แค่ไล่ค่ามานะครับ ท่อกรองนะครับผม อ่า อ่าพอดีกว่านะครับผม อ่า X-Max สามร้อย ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับเปิดราคาอยู่เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าสนใจรถนะครับเดี๋ยวเดินเข้ามาชมที่ร้าน Terbikeshop นะครับผม หรือสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับตัวรถได้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมเข้ามาชมตัวจริงได้เลยนะครับรถตัวจริงนั้นสวยมากแน่นอนนะครับผม อ่าร้านเราครับฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันรถไถหนึ่งปีนะครับ อ่าถ้าสนใจนะครับผมไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนอยู่แดนใดนะครับ ไฟแนนซ์เราสามารถจัดให้ได้ในทั่วประเทศไทยนะครับผมสามารถวาร์ปไปได้ทันทีนะครับแค่เปิดแบบว่าประตูข้ามมิติไปนะครับหาโดเรมอนลงชักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าขอจบรีวิว Yamaha X-Max สามร้อยไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ